เกิดอะไรขึ้น GE 4015 พ่นควันหน้าโรงรถจักรสถานีกรุงเทพ วันนี้หน้าโรงรถจักรมีฮิตาชิ 4503 จอดอยู่ น่าจะพ่วงรถดีเซลรางมา เพราะตอนกลางวันที่เข้ามายังไม่เห็นมาจอด อีกคันหนึ่งไม่แน่ใจว่าเป็นปู่หมายเลข 4050 หรือไม่ เพราะว่าไม่กล้าเดินเข้าไปใกล้มากกว่านี้แล้ว ปู่ 4015 เข้าไปพ่วงรถดีเซลราง พ่วงปรับอากาศด้วย ตู้สุดท้ายเป็นแดวู มาดูการสับเปลี่ยนของปู่ GEK 4015 ลากออกไปด้านหน้าโรงดีเซล พลังปู่ 4015 เดี๋ยวถ่ายปู่เสร็จแล้วจะไปรอขบวนธรรมดาที่ 284 สักพักหนึ่งน่าจะเข้ามาในสถานีกรุงเทพ ปู่ยังไม่จบ ปู่ถอยไปเทียบกับหลานเลย หนุ่มอเมริกันกับหนุ่มญี่ปุ่น ฮิตาชิ 4503 และ 4015 วันนี้ปู่ในย่านสถานีกรุงเทพลั่นมาก ตู้แรกที่พ่วงกันอยู่เป็นตู้บชส ส่วนตู้ที่2เป็นตู้ลายเสือค่ะ แต่มองไม่เห็นว่าเป็นหมายเลขอะไร ปู่กำลังจะทำขบวนพิเศษสินค้าที่ 985 สำหรับพรุ่งนี้ วันนี้เข้ามาในชานชาลาที่ 10 ค่ะ ทุกวันจะเข้าชาน10 บพห 1117 ตามด้วยตู้บพห 1102 เป็นลายเสืออชส 1364 และปู่ GK 4010 ขบวนพิเศษสินค้า ปู่นำริ้วขบวน 985 เข้าไปไว้ในชานชาลาที่ 10 เสร็จแล้วก็ออกมา ช่วงเย็นๆค่ะ อากาศดีที่สถานีกรุงเทพ284 ค่ะ 4536 GEA ไม่เห็นเลย แล้วก็ไม่ได้ยินเสียงประกาศด้วย วันนี้ได้ GEA เข้าชานชาลาที่ 5 เดี๋ยวปู่กำลังไป เอาริ้วของ 284 ค่ะ จากชานชาลาที่ 5 เฮดไลท์สวยมาก ถ้าเป็นสมัยก่อนเหล่าพี่ๆ FC คอมเมนต์มาบอกตลอดค่ะว่าเฮดไลท์ของปู่ GE สวยมาก มาดูว่าปู่จะเอาเข้ามาในชานชาลาที่ 8 หรือไม่ วันนี้ถ้าขาไปก็จะเป็น 261 ค่ะ หัวดีเซลคันนี้ก็จะเป็น GA ค่ะ เครื่องยนต์ 16 สูบ เป็นแบบคัมมิน เข้ามาในการรถไฟทั้งหมด 60 คัน หนุ่มใหญ่ใจดี หนุ่มอเมริกัน ผู้นำริ้ว กรุงเทพจุดเสม็ดเข้ามาในชานชาลาที่ 8 พร้อมที่จะทำขบวนพรุ่งนี้ ถ้าใครที่อยากจะไปหาดนางรำ หาดนางรอง จุกเสม็ดค่ะ ไปคันนี้ได้เลย ค่าโดยสารแค่ 40 บาท GA เข้าไปจอดในโรงจอดรถดีเซลรางค่ะ หลังจากที่ทำขบวน 284 มา เป็นรถดีเซลราง ขบวน 383 ค่ะ เข้ามาทำในชานชาลาที่ 7 กรุงเทพฉะเชิงเทรา พิเศษชานเมืองขบวนธรรมดาที่ 383 กรุงเทพฉะเชิงเทรา 18:50 น.ค่ะวันนี้ตรงเวลาเป๊ะ ออกจากสถานีกรุงเทพ ไม่ถึง2 ชั่วโมงก็จะถึงฉะเชิงเทรา เป็นประเภทดีเซลราง ขบวนธรรมดาที่ 262 ค่ะ เสียง GA มาดูว่าเป็นหมายเลขอะไร วันนี้เข้าในชานชาลาที่ 7 4537 GA มาจากสวนสนปฏิพัฒน์สำหรับขบวนธรรมดาที่ 262 ดูในตารางจะเข้าหลัง 998 แต่วันนี้เข้ามาก่อน ไล่กันเข้ามาเลยค่ะ มาดูว่าจะเป็นสปรินเตอร์หรือไม่ สปรินเตอร์ ขบวนรถเร็วที่ 998 มาจากจุกเสม็ด สำหรับขบวนนี้ วันนี้เข้าในชานชาลาที่ 5 วันนี้ก็จะ จบที่ ขบวนธรรมดา 262 และขบวนรถเร็วพิเศษที่ 998 ค่ะ วันนี้เข้ามาในสถานีกรุงเทพไล่ๆกันเลยทั้งสองขบวน ขบวน 262 มาจากสวนสนปฏิพัฒน์ และ 998 มาจากจุกเสม็ด เดี๋ยวมารอปู่ลากริ้วของ 262 ออกมาจากชานชาลาที่ 7 ก็จะจบคลิปค่ะ สปรินเตอร์ ขบวนรถเร็ว พิเศษที่ 998 หลังจากส่งผู้โดยสารก็ออกเลย หนึ่งเดียวเท่านั้นในโซนภาคตะวันออกเป็นรถสปรินเตอร์ ค่าโดยสาร 170 บาท ถ้าใครที่อยากจะไปเที่ยวจุกเสม็ด คันนี้นี่สุดเลย สวยหรูดูแพงมาก มี3คัน หนุ่มใหญ่จากอังกฤษ รถสปรินเตอร์ มาดูปู่ลากริ้ว 262 สวยๆ ถ้ามีโอกาสอยากจะไปสถานีสวนสนปฏิพัฒน์เช่นกันค่ะ สวยงามมาก หัวรถจักรตามออกมาเลย GA 4537 วันนี้ทำขบวนธรรมดาที่ 262 มาจากสวนสนปฏิพัฒน์ สำหรับวันนี้ก็จากลาพี่ๆเพื่อนๆ ไปด้วยหัวดีเซล สวยๆของ GA 4537 ฝากเป็นกำลังใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ